สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎประจำปักหลังของเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง LINE ID ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นรายละเอียด LINE ID ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎประจำปักหลังของเดือนสิงหาคม 2564 กันนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 นั่นเองครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนั่นเองนะครับผมขอเวลาในการเปิดไพ่สักครู่หนึ่งนะครับ ผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะดูไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุนั้นเป็นช่องที่ยังใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมเพราะว่าตัวผมเองนั้นจะมีการอัพคลิปใหม่ๆค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 นั้นต้องบอกอย่างนี้กันแล้วกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎนั้นนะครับเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับอย่างไพ่ใบนี้นี่เป็นคนที่ทำงานละเอียดนะฮะแล้วก็ชีวิตประจำวันของท่านนั้นก็เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมากๆนะครับอย่างเช่นการที่ท่านไปวางของไว้ที่ใดก็ตามแต่ใครมาหยิบจับไปแม้ว่าจะมาวางไว้ที่เดิมก็ตามแต่ท่านจะจับได้ทันทีนะครับว่านี่มีคนเคลื่อนย้ายไปก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับละเอียดขนาดนั้นเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นนะครับชาวราศีกรกฎนั้นถ้าหากว่าทำงานในส่วนของการเป็นฝ่ายปกครองผู้คนจำนวนมากเช่นเป็นนักการเมืองนะครับหรือว่าเป็นข้าราชการในส่วนของกระทรวงมหาดไทยและที่จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับก็คือ ข้าราชการที่อยู่ในกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้พิพากษาเป็นทนายความเป็นอัยการอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าเป็นงานที่ต้องละเอียดรอบคอบมากกว่านั้นก็คือ งานเกี่ยวกับการออกแบบโครงสร้างนะครับเช่นสถาปนิกอย่างนี้นะฮะในการออกแบบโครงสร้างตึกอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับเป็นนักบัญชีนะครับทำงานเกี่ยวกับเป็นฝ่ายบุคคลอย่างนี้เป็นต้นนะฮะรับรองนะครับว่างานประเภทต่างๆเหล่านี้จะถูกโฉลกกับชาวราศีกรกฎอย่างมากเลยทีเดียวท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าตอนนี้ท่านอาจจะเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยหรือว่าเป็นพนักงานชั้นผู้น้อยแต่ว่าในอนาคตนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะใหญ่โตอย่างแน่นอนนะครับเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้อำนวยการเป็นระดับผู้บริหารระดับสูงอย่างนี้เป็นต้นอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีกรกฎครับบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะว่าในช่วงเดือนนี้คือเดือนสิงหาคมนี่นะครับโดยเฉพาะยิ่งปลายเดือนสิงหาคมเนี่ย ไพ่ The World นะครับเป็นไพ่ที่บอกว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตัวของท่านนะครับแล้วถามว่าเอ๊ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในมุมที่ดีหรือว่ามุมไม่ดีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในมุมที่ดีอย่างแน่นอนนะครับในช่วงของรอยต่อชีวิตนั้นนะฮะโดยเฉพาะยิ่งรอยต่อของช่วงที่ไม่ดีกับช่วงที่จะมีโชคนั้นนะครับมันมักจะมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นในตัวของท่านเยอะแยะมากมายปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะยิ่งไพ่ใบนี้บางท่านนั้นอาจจะเจ็บป่วยบางท่านนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลตอนนี้ ท่านจะเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มออกมาจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านกันแล้วล่ะนะครับทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นสุขภาพของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นด้วยนะครับขอให้ท่านนั้น ช่วยทำบุญนะฮะมีโอกาสนะครับทำบุญใส่บาตรพระมีโอกาสบริจาคทรัพย์นะครับในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากมีโอกาสนะครับสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายชีวิตท่านจะดีขึ้นอย่างเห็นๆเลยนะครับไพ่ The World นี้เป็นไพ่เทวดานะฮะแน่นอนนะครับท่านจะชอบคนที่ทำความดียิ่งทำความดีโชคใหญ่ๆของชาวราศีกรกฎก็ยิ่งจะมีมากขึ้นประกอบกับผลบุญเก่าๆที่ท่านมีด้วยนะครับอันนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะบางท่านนั้นอาจจะทำบุญมาน้อยบางท่านนั้นอาจจะสะสมบุญไว้เยอะอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านที่มีบุญกุศลเยอะๆนี่นะครับแน่นอนนะฮะยิ่งทำความดีเข้าไป แน่นอนนะครับโชคลาภวาสนาของท่านยิ่งจะพุ่งๆนั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเรื่องของงานนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าทำงานเป็นนักการเมืองข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือทำงานอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ในตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับท่านจะได้รับการผลักดัน ท่านจะได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานจากผู้บริหารนะครับผมจากเจ้าของกิจการที่จะทำให้ท่านนั้นมีความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเป็นมุมที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าถ้าหากว่าชาวราศีกรกฎนั้นนะครับได้ทำงานในระดับที่เป็นผู้บริหารแล้วก็จะมีความสามารถพิเศษมากเลยทีเดียวนะครับจะมีความสามารถในการจัดการการบริหารงานที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวเก่งในด้านของการบริหารนะครับแล้วก็เก่งในด้านของการค้าการทำธุรกิจนี่โอ้โหหาตัวจับยากเลยทีเดียวนะครับชาวราศีกรกฎนี่นะฮะเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นหากว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีนะครับท่านจะได้เริ่มดีขึ้นงานของท่านมีโอกาสที่จะขยับขยายขึ้นบ้างแล้วล่ะนะครับแล้วมาคุยถึงประเด็นเรื่องของการเงินกันบ้างสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการเงินที่ดีมากๆนะครับไพ่ใบนี้ก็ให้โชคในเรื่องของความสุขสบายนะฮะในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องโอกาสที่ท่านจะได้อยู่ครอบครัวอย่างมีความสุขไพ่ใบนี้ก็ให้โชคเช่นกันนะครับแต่ว่าไพ่2ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้โชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างเช่นไพ่3เหรียญนี้นะครับหมายความว่าชาวราศีกรกฎในช่วงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยท่านมีโอกาสสูงมากที่จะได้เงินพิเศษเข้ามาเงินพิเศษก็หมายความว่าเป็นเงินที่ไม่ใช่เงินเดือนเพราะว่าเงินเดือนนี้ได้รับประจำทุกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมครับเงินพิเศษนี่อาจจะได้มาจากการเป็นนายหน้าอาจจะได้มาจากค่าคอมมิชชั่นเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีรอยยิ้มเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหรือบางทีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งให้เงินก้อนนี้กับท่านมาเป็นผลบวกกับชาวราศีกรกฎมากๆนะครับชาวราศีกรกฎครับแต่เมื่อท่านได้เงินพิเศษก้อนนี้เข้ามาท่านก็ต้องประหยัดสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับพวกค่าใช้จ่ายต่างๆเงินที่จะใช้ไปทุกบาททุกสตางค์ต้องคิดดูให้ดีนะครับกับสถานการณ์แบบนี้ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เรื่องของการลงทุนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับชาวราศีกรกฎจะไปลงทุนมั่วๆไม่ได้นะฮะหากว่ามีข้อมูลไม่ดีมีข้อมูลไม่เพียงพออย่าพึ่งดีกว่านะครับดึงเวลาออกไปก่อนนะฮะ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้นั้นเขาบอกว่าความรักของชาวราศีกรกฎนั้นมักจะไม่ได้ดั่งใจนะฮะคนที่เรารักมักจะไม่รักเราคนที่เราไม่รักกลับมารักเราคนที่เราทุ่มเทให้เต็มร้อยเขากลับให้เรามาเพียง 20-30% เท่านั้นมันเป็นซะอย่างนั้นนะครับผมดังนั้นความรักของชาวราศีกรกฎจึงไม่ได้สมดั่งใจหมายนั่นเองนะครับอีกไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎอาจจะได้อยู่ห่างไกลกับคนที่เรารักนั่นเองนะครับอาจจะเนื่องจากในภาวะโรคระบาดตอนนี้นะครับผมบางท่านเนี่ยทำงานอยู่คนละจังหวัดนั่นเองนะครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับแต่บางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้อยู่ครอบครัวอย่างอบอุ่นนะครับแม้ว่าในช่วงนี้จะมีการกักตัวกักกันอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าท่านก็ได้อยู่กับครอบครัว มีโอกาสที่จะทำอาหารร่วมกันอาจจะเป็นมุมดีๆอีกด้านหนึ่งของผู้ที่ได้มีโอกาสอยู่กับครอบครัวนะครับถ้าหากว่าเป็นช่วงปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันกว่าจะได้เจอกันก็ตอนเย็นดึกแล้วก็มีนะครับเช้าก็ต้องออกอย่างนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นในช่วงนี้แล้วก็เป็นช่วงดีๆของท่านเลยทีเดียวนะครับได้อาจจะมีการจัดปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวของเราสร้างความอบอุ่นที่ดีให้กับครอบครัวเลยทีเดียวนะครับส่วนท่านที่ยังไม่มีคู่นะครับบอกตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะว่าชาวราศีกรกฎครับในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะได้เจอคู่ของท่านอย่างแน่นอนไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่า ท่านจะมีคู่ที่แท้จริงแล้วก็คนนี้เข้ามานี่มีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นแฟนมีโอกาสที่จะพัฒนากลายไปเป็นการสร้างครอบครัวร่วมกันแล้วก็จะเป็นครอบครัวที่ยั่งยืนด้วยนะครับหมายความว่าถ้าแต่งแล้วเราก็ไม่มีคำว่าเลิกนะฮะจะสร้างครอบครัวมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเป็นความรักที่มั่นคงยืนยงดีจริงๆนะครับผมอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับชาวราศีกรกฎครับสิ่งที่พึงระวังเป็นอย่างยิ่งก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือไพ่ใบนี้ ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงดวงของชาวราศีกรกฎนะครับจากร้ายจะกลายเป็นดีนั่นเองแต่ว่าก่อนที่จะกลายเป็นดีนั้นมันมักจะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นมันมักจะมีปัญหาใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับเช่นต้องเสียเงินจำนวนมากเช่นร่างกายที่เคยแข็งแรงก็อาจจะไม่แข็งแรงนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วก็รวมไปถึงในการที่อาจจะต้องสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือบางท่านด้วยนะครับผมในช่วงนี้ฉะนั้นนะฮะในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนะครับขอให้ท่านนั้นมีโอกาสทำบุญนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นเรื่องร้ายๆจะกลับกลายหายไปนะครับ นี่คือการทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีนะครับของชาวราศีกรกฎในช่วงระหว่างวันที่ 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2564 นั่นเองนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคเรื่องของการเงินที่จะเข้ามาหรือเรื่องร้ายๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎทุกท่านนะฮะเพราะว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมๆนะครับจะเกิดขึ้นเป็นผลบวกมากน้อยเพียงใดนั้นอยู่ที่ผลบุญที่ท่านได้สั่งสมมาด้วยนะครับผมเพราะว่าผลบุญของแต่ละท่านที่สั่งสมมานั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือดวงของชาวราศีกรกฎนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองกราบขอเชิญชวนชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วฝากให้ท่านนั้นไปแสดงความคิดเห็นติชมนะครับที่อยู่ด้านล่างคลิปของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่ผมจะได้ข้อมูลจากท่านนั้นไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ